เห็นเราจากช่องทางไหนคะคุณมิว
จริงๆผมดูมาจากหลายช่องทางนะครับแต่ว่าช่องทางหลักๆแล้วเนี่ยจริงๆผมดูมาจาก
ค่ะ
Facebook ครับก็เลยเห็นว่า
ค่ะ
Capital Asset อะเด้งขึ้นมาใน Facebook ค่อนข้างเยอะอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยตัดสินใจเลือกในส่วนของ
อ๋อ
Capital ไว้ครับ
เพราะอะไรถึงตัดสินใจใช้บริการกับ Capital Asset คะคุณมิว
จริงๆแล้วผมดูมาหลายช่องทางอะนะครับแต่ว่าพอไปเปิดใน
อืม
Facebook อย่างที่ผมบอกอะนะครับเจอมีการรีวิวค่อนข้างเยอะแล้วก็เห็นรีวิวในทางที่ดีเลยครับผมก็เลยเออลองตัดสินใจเลือกติดต่อไปดูแล้วก็ได้คำแนะนำกลับมาค่อนข้างดีมากครับผมก็เลยเลือกตัดสินใจในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Capital Asset ไว้
หลังจากรับบริการจาก Capital Asset แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะคุณมิว
มีความรู้สึกประทับใจครับ
ค่ะ
ไม่คาดคิดว่าจะขายบ้านนะครับในราคาที่ก็สูงพอสมควรได้ภายในสองเดือนแล้วก็ได้รับการบริการและก็การดูแลเป็นอย่างดีครับในเรื่องของการให้คำแนะนำในเรื่องของการไปที่ดินแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆอันนี้ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากครับ
<laughs> ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
Home to Cash ให้เราเป็นทางออกของคุณ